วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีคะ
ไปเก็บมะพร้าว
ตรงไหนเอ่ย
อือหือ
ไปเลย ไป
สวนที่ไหนสวนที่บ้าน
ไหนคะลูก ว้าว ต้นมะพร้าวต้นเล็กมาก ลูกนี้ เอาลูกนั้นเหรอคะ
ใช่
เฮ้ยแล้วลูกนี้อะตัวเองมัน มันเหลืองๆมันได้ยัง
ต้องดูลูกข้างบนอ่ะลูกข้างบนมันยังเล็กอยู่ เนี่ยเนี่ยต้องดูลูกข้างบนของจริงอ่ะ
อ๋อ
เห็นป่ะ
อ๋อเขาดูแบบนั้นเหรอ
ใช่ดูลูก
แล้วนั่นใหญ่มากเลยนะ
ลูกใหญ่
พัดไปเทียบหัวตัวเองดิ เอาหัวตัวเองไปเทียบดิ ไปยืนเทียบดิ
โอเค
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวป้าจะจะเอาเอาลูกนี้นะ
ลูกออกนะ ลองดูนะว่ากินได้เปล่า ต้นมะพร้าวมันหอม
แต่ว่าแต่ว่าลูกแต่รองเท้าพ่อไป
ผมมาขอถ่ายไกลๆนะ
อ่ะนี่เอาลูกเอาลูกไป
ลิงถือลูกท้อไป <laughs> เร็ว
เอาลูกลูกไป
รีบไป
นั่น
ลูกระวังรีบเดินมาเลย ได้แล้วแบบอะไป
ไปเลยให้พี่ไม่อ่อน
ไม้อ่อนไป ไหวไหม ไปไว้ที่โต๊ะเลย ไปที่โต๊ะ เปียวเดี๋ยวโอ้ย
เยอะ
เดี๋ยว โอเค ฮะ ดูสิ ฮันระวัง
ก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ว่าจะได้กินหรือเปล่า ฮันระวังออก กลัวกลัว ทำอะไรอ่ะทำอย่างนั้นเหรอ
โอเคถอยก่อนลูกเดี๋ยวมา
ฮัดออกฮัดออก ได้เปล่า มีดโอเคไหม เปลี่ยนที่ จะได้กินไหมวันนี้ดูสิ มีดคมเปล่า ไม่ค่อยคมเหรอ ฮะ เก็บเลยนะ
ไปฉี่ไปนะ
ไปฉี่แล้วไง จะได้กินไหมเนี่ย ช้ามาก
เพราะว่ามันอันตราย ยังค่ะยังยังไม่ได้กิน ไม่อยากเข้าไปใกล้อ่ะถอยถอยถอย ต้องใช้ตรงนู้นไหมอะป๊าป๊าอีโต้อะอีโต้ไหม หักไหม
พันน้ำพุ่งน้ำพุ่ง
เอารอป่ะ
เอานะ
นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ชิมดูสิเอาชิม
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเลยตั้งนู้น
ตั้ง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 
โอเค
อย่าให้หกนะระวังพริกนะ เป็นยังไง
เออ
จริงเหรอ อร่อยจริงๆยกนิ้วเลย
เอาวะเอาวะอีก
เดี๋ยวให้ชิมนะ
โอเคเรียบร้อย
อ่ะ
เอาเลย
บอกว่า ชิมหน่อย โอเคยิ้มอร่อย
น้ำมีอีกไหม
<laughs> มีอีกกินไปเลย
เอามานั่งกินตรงนี้เลยนั่งกินที่แบบบ้างมา
ไปนั่งกินที่โต๊ะกันดีกว่าไป
เอาเลยครับตรงนี้เลย
ไป
ครับ กินเยอะๆเลย
สดชื่นไหมคะ
จะที่
สดชื่น
ออกไหม
ไม่ออก
หมุนแรงๆหมุนเหมือนลิงอ่ะ
ขอเจ็บ
หมุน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 
มดกัด
หมุนแดงกัด ได้ไหม
มดกัดจริงๆมีน้ำมะพร้าว
โอเค วางไว้เลย
สองนะคะ ลูกที่สอง โอเคไหม มีน้ำอีกไหมลูก ฮะหมดยังมีอีกกินดู กินดูดีๆ
มามามันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม สู้นะคะทุกคน อร่อยเหรอ สดชื่นเลยใช่ไหม โอเค อยากกินเนื้อมันไหมคะลูก เดี๋ยวลองกินเนื้อมันเนาะ เนื้อมันไม่หวานเนาะหวานไหม อืม
ตรงไหน
โอ้ยเจาะตรงกลาง พัดไปเอาหลอดมาไป
โอเค
อันลูกนู้นหมดหรือยัง
โอ้ย
ว้ายน้ำพุ่ง <laughs> ฟาดน้ำพุ่งเลยเมื่อกี้
โอเค
ป๊าป๊าให้ผมอีกดิ
เอาว่าเจาะเจาะแบบเบามาก
ป๊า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 ให้ผมให้ผมอีก
เอาเลยกินเลยลูกนี้มัน
พุ่งมันไม่พุ่งแล้วมันหมด
ให้ผมอีก
ไม่พุ่งแล้วครับมันพุ่งมันหมดแล้ว
แล้ว เอาชิมดูซิว่าจะอร่อยไหมลูกนี้ เจาะได้ไหมคะ
มันมันอยู่ข้างในไหม
ไม่มีมดกินได้เลย
ไม่มีมด
งำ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 
อร่อย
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 เอามากินด้วยกัน
โอเคเอาไปตั้งเลย
อร่อย
โอเค
อร่อยก็มากินเลยค่ะ
อันนี้ลูกนี้หมดยังเอาหลอด
อร่อยค่ะ
เอา
อร่อยไหมคะ
ป๊าป๊าจิ๋วชมพูไป
สำหรับวันนี้เป็นยังไง
อร่อย
ฟินเนาะอร่อยเนาะ โอเค
เดี๋ยวจะพามะพร้าว
เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูว่าเนื้อมันกินได้ไหมนะ
อยากกินนะครับป๊าป๊า อยากกินยังไง
อืม
เอาได้ได้แกะได้ไหมเนี่ย
ถือนี่ไหม
โอเค
นี่ถือช้อน
โอ้
มีไหม ได้ไหม
มีไหมเนี่ย มัน
ตุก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 
มีไหมเนี่ยครับป๊าป๊า
โอเคเอาลูกไปวางไว้บนไม้โอ้ยไปวางไว้บนไม้
มีเนื้อมันไปด้วย โอ้ย
เอาลูกมาตรงนี้ลูกกินน้ำอีกไหมไปกินในแก้วก็ได้
ยังไม่หมดใช่ไหม
ถอยก่อน
เจ็บ
ปล่อยปล่อยถอย เดี๋ยวค่อยกินแป๊บเดียว
วางช่วยพี่
น้ำเยอะไหมอันนี้
นี่น้ำเย็น
ลูกกับป๊ากินไปเยอะแล้วแหละ ให้มาให้มามาดีกว่า
ไปดูห้อง
หมดแล้วเหรอ
หมดยัง
เฮ้ยชื่อก็
<laughs> เบาๆเบาๆอุ้ยยังเหลือเยอะเนาะ
น้ำเต็มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแป๊บนึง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 ว่าเสียจังหวะ
แป๊บนึงแป๊บนึง จังหวะไม่ได้
หมดยัง
เอา
นี่เป็นน้ำอะไรอ่ะ
มีเนื้อมะพร้าวหล่นมาด้วย
อืม
เนี่ยเนื้อเนื้อมะพร้าวหล่นมาด้วย
อุ้ยเยอะมากอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เราจะเจาะรูน้อยไปไง
อืมเราจอดดูเล็ก
มันจะเต็มแก้วแล้วลูก
นี่ ชอบให้เต็ม
พอแล้วพอแล้ว
ข้างนี่ไงถ่ายแล้ว <laughs> วิดีโอแล้ว <laughs> ลำก่อนเนาะ ถ้าเกิดไม่ถูกนี่คือ ไอ้
ไอ้ ไปเป็นชิ้นส่วน
ดูดิ
ดูสิ ดูดิ
ไม่ได้แล้ว
ดูดิ ดูดิ
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยฮะถอยก่อน
มันไหล
มันต้องต้องต้อง
ทำไม่ได้เดี๋ยวมันแตก
เอามีดไหมว้ายเนื้อสวย
โอ้โห
โอ้โห
มากมาเร็ว
อ่ะอีกลูกหนึ่ง
จะให้น้ำมา
อ่ะหยิบไป
เนื้อมัน
ฮัทถอยถอยถอย
เยอะๆวะเอาบะหมี่พร้าว
ทุกคนถ่ายฮัทมายิงกับมามาตรงนี้ อืม แบบว่า หนึ่งสองสามอ้า
ทะเลาะ
ฮัทออกก่อนลูก ลูกที่สองดูเนื้อมันนะ
โอเค
เจ็บมือไหมป๊าป๊านั่น
กินไหม
เอามีดไหม ว้าว สวยงามมาก
กินเลือกกินเนี่ยก่อน
ลูกที่สองนะคะเอากินเลยครับลูก เอากินเลย ไหนมาชิมดิ อุ้ยเนื้อใสมากทุกคน
เออ
เอาใส่ในน้ำไหม ใส่ในน้ำไหม
มาแต่น้ำ เราไม่เป็นในน้ำ
ใส่ในน้ำเนาะ
เราไม่ใช่ตัก
อยากทำอย่างนั้นเลยเนาะ ต้มยำกุ้งอ่ะ ต้มยำเออ เอาปะ
กินได้แล้ว
เอาปะ
ถ้าลูกคนลูกเท่านั้นน่ะเราเราตักได้เลย
อืม
อุ้ยทำหน่อย
แต่ว่าลูกใส่น้ำ
ลูกกินไหมกินยัง
นี่ลูกลูกตักแบบนี้นี่ดู
ลูกลองกินรสชาติมันหรือยัง
นี่ลูกตักแบบนี้ลูกลูกตักฟองไว้นี่
รสชาติมันลูกกินหรือยังว่ามันเป็นยังไงลองชิมยัง
ยัง ยัง
ลองดู
ชิมดู
แต่ว่าอยากเอาใส่ในน้ำ
ชิมก่อนก็ได้
นี่เห็นไหมนี่บอกว่าตักแบบนี้
นี่ไง
นี่นู่นเห็นไหมของป๊าป๊าสวยมาก
เอาไม่สวย
เอาเอาเอา
ขอมาด้วย
ได
ขอตัก้ อ่ะเอาไว้อย่างนี้เลย
<laughs>
เนี่ยลูกตักเหรอ
เอาตักเร็ว
เดี๋ยวลูกตักเดี๋ยวลูกตักไปน้ำ
หกหก มากินน้ำก่อน
น้ำใช่ไหม
ใช่ ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ชิมดู
มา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 ลองเสียดายเออ
เสียดาย
นี่นะ
ลูกพอลูก มันเสียดาย
นี่นะครับ หมดแล้ว <laughs> อีกลูกนึง เอาป๊าป๊า เอาอีก
โอเค
นี่นะคะ
เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นไว้
อืม
อันนี้ เก็บอันนี้
เดี๋ยวแช่ตู้เย็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวกินกัน
เรากินกัน
สดชื่นแน่
ใช่ไหม
สดชื่น
แต่ชีส
พอดีเลยนะ
อืม ระวังหกนะ
อือหือเรียบร้อยอร่อยอร่อย
ได้แล้วลูกอันนั้นโอเค
ให้น้องจัดการเอง
อ่ะแล้วเอาสำหรับวันนี้ครับยังไงน้องฟาฮัทสนุกไหม
จะ สนุก
สนุกมากนะครับ น้องฟาฮัทได้ไปเก็บมะพร้าวใช่ไหมแล้วก็ได้กินน้ำมะพร้าวจากลูก ครั้งแรกใช่ไหมเพิ่งเคยกินใช่ไหม
ใช่
อ๋อเพิ่งเคยกิน
จิ้งจก
จิ้งจก แล้วก็กินเนื้อมะพร้าวหรือยังลองชิมหรือยัง
ยัง
รสชาติมันเป็นยังไงลองชิมไหม
ไม่รู้
ชิมดูไหม
ว่า
ชิมดูลองชิมดูนิดนึง
โอ้แต่มันต้องดูกับ
ไม่ต้องดูดก็ได้เอาดูดได้เอาดูดเลยอะ ไหนลองชิมเนื้ออร่อยใช่ไหมแล้วเนื้อมะพร้าวชิมยัง
อร่อย
นี่มีเนื้อมะพร้าวด้วยอ่ะ
ชิมเลย กินชิมเดียว
ชิมแล้วเหรอแล้วเป็นยังไง
อร่อย
โอเคอร่อยนะวันนี้น้องฟาฮัท ไปก่อนเนาะโอเคไหมเอาสวัสดีครับก่อน ไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย